สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับ วันนี้ครับผมพามาชมนะครับเป็นโต๊ะบัญชีนะครับหรือโต๊ะทำงานหน้าโค้งไม้สักแท้เลยนะครับเป็นสีเนื้อไม้ธรรมชาติที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับคุณลูกค้าต้องบอกว่าเป็นหน้า curve โค้งสวยมากๆนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ลูกค้านะครับให้การตอบรับแล้วก็ น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยแนะนำเลยครับคุณลูกค้า เป็นไม้สักแท้นะครับทั้งตัวแล้วก็มีลิ้นชักมีบานเก็บของนะครับกุญแจใส่ให้ทุกลูกนะครับในลิ้นชักคุณลูกค้าสามารถเก็บของมีค่าเก็บเงินเก็บทองหรือว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเก็บนะครับบางท่านไปทำเป็นโต๊ะบัญชีโต๊ะทำงานเนี่ยอลังการเขาเรียกว่าเหมาะสมแก่การแก่ธุรกิจมากเลยคุณลูกค้าใหญ่ๆโตๆหน่อยนะครับเก็บเงินเก็บทองเยอะๆนะครับท่านใดชอบติดต่อสอบถามมาได้เลยครับคุณลูกค้าตัวนี้เบื้องต้นก่อนเลยครับขนาดของเจ้าโต๊ะตัวทำโต๊ะโต๊ะตัวนี้นะครับโต๊ะบัญชีตัวนี้ลึกนะครับอยู่ที่รวมโค้งเลยแปดสิบแปดเซนครับคุณลูกค้ายาวนะครับซ้ายไปขวารวมอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับความสูงจากบนถึง top พื้นล่างนะครับอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรนะครับโดยทำเป็นลูกฟักแบบนี้ที่เห็นเลยนะครับเพิ่มลายสวยมากนะครับหน้าก็เรียบๆโล่งๆรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่มีเสาโรมันนะครับคุณลูกค้า ปกติแล้วนะครับจะมีเป็นรุ่นที่มีเสาโรมันด้วยนะครับแต่รุ่นนี้ทำเป็นเรียบเลยครับก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วไม้นะครับที่สำคัญคุณลูกค้าใช้เป็นไม้สักอายุเยอะนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าไม้แก่นะครับทำตัวนี้นะอายุไม้เยอะมากแต่ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าเนี่ยครับเป็นรอยตะปูบ้างนิดหน่อยนะครับคุณลูกค้าครับเพราะว่าเป็นไม้นะครับที่เขาเรียกว่าอายุเยอะบางครั้งอาจจะมีตำหนิบ้างแต่ของเราจะเน้นว่าทำสีธรรมชาติไม้นะครับเน้นสวยๆแล้วก็เก็บรายละเอียดให้กับลูกค้านะครับแต่โดยรวมผมว่าสวยนะตัวนี้ครับลายไม้ชัดเจนมากๆเลยนะครับดูนะครับคุณลูกค้า อันนี้ เวลาก็ประมาณตอนนี้ผมรีวิวประมาณห้าโมงเย็นแสงก็น้อยนะครับตอนนี้แต่สวยสีสีในกล้องกับสีตัวจริงนี่เหมือนกันเลยฮะ การใช้งานนะครับหันหน้าเข้าโต๊ะนะครับที่ด้านในมีที่พักเท้าให้นะครับรุ่นนี้รุ่นรุ่นนี้มีที่พักเท้าด้วยลิ้นชักซ้ายหนึ่งอันล่างเป็นบานปิดเปิดนะครับเก็บเอกสารเก็บแฟ้มงานได้นะครับด้านในลึกยาวไปข้างในเลยครับคุณลูกค้าลิ้นชักก็เนี่ยครับ ลึกอยู่ครับด้านในนี่ครับลิ้นชักกลางใส่บัญชีใส่บิลได้นะครับหรือว่าอุปกรณ์นะครับซ้ายขวาก็เป็นสามลิ้นชักยาวเหมือนกันนะครับคุณลูกค้านี่ครับเปิดมาด้านในไม้แท้หมดนะครับด้านในไม่มีว่าข้างในหรือหรือตรงไหนนะเป็นไม้อัดไม่มีนะครับคุณลูกค้าของเราร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยา ไม้สักทั้งหมดครับนี่ครับดูได้เลยหรือว่าท่านใดนะครับไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่สนิทใจนะครับอยากอยากมาชมอยากมาดู พิสูจน์ด้วยตัวเองเชิญหน้าร้านเลยครับคุณลูกค้าร้านเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาเปิดทุกวันครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็ตอนช่วงเย็นแล้วผมปิดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับขออภัยด้วยนะครับอันนี้เปิดยังเหลือโซนหนึ่งก็เตรียมจะปิดแล้วครับวันนี้ยามเย็นเขาเรียกว่าหายไปนานครับเกรงใจคุณลูกค้าแล้วก็แฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านเลยนะครับไม่อยากให้ห่างหายกันไปนานเลยวันนี้ขออนุญาตพามาชมกันนิดนึงเป็นโต๊ะทำงานครับ น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นครับท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยราคาตัวนี้นะครับสีเนื้อไม้หน้าโค้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับสเปค แปดสิบแปด นะคุณลูกค้าลึกยาวเมตรห้าสิบในท้องตลาดผมกล้าการันตีว่าขนาดเท่านี้ราคานี้หาได้น้อยมากนะครับแล้วก็เป็นไม้สัก ทั้งตัวแบบนี้นะน้อยมากคุณลูกค้า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับท่านใดอยู่ใกล้ผมมีส่วนลดให้ด้วยแล้วส่งให้ฟรีนะครับหรือว่าอยู่แถวไหนเกินระยะทางคุณลูกค้าลองแจ้งมาเดี๋ยวผมดูให้ลดให้ได้ผมลดให้เลยส่งให้ด้วยนะครับหรือว่าท่านใดมารับเองก็รับส่วนลดหน้าร้านฟรีไปเลยนะครับ สีเส้นขาวรุ่นเดียวกันถ้าเป็นสีเส้นขาวต่างกัน หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าเป็น สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับก็จะโชว์ลายไม้เส้นขาวสวยแบบที่ผมเคยพามารีวิวนะครับเป็นสีเส้นขาวก็มีนะครับแต่อันนี้เป็นสีเนื้อไม้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ราคานี้กับขนาดแบบนี้คุณภาพแบบนี้คุณลูกค้าผมว่า ไม่แพงครับสมราคาแล้วก็ได้เนื้อเนื้อไม้สวยๆแบบนี้หาได้น้อยคุณลูกค้าผมกล้าการันตีเลยราคานี้ขนาดแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับฝากด้วยเลยปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับผมเปิดทุกวันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคุณลูกค้าวันนี้ก็ประมาณนี้ครับคลิปยาวมากเลยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ